มีคนเดิมไหม พี่เขามาแล้วทุกคน
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่คนเดิมไหม
เขามาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายกล้องให้ดู ใช่พี่ เขามาแล้ว
คืออะไรมันคืออะไร
ลุง จำผมได้ไหม
หมอพี่มันบอกที่เลี้ยงลูก เดี๋ยวเลี้ยงลูกเจียวไว้ในหม้อหรือเปล่าวะเลย ลุง ลุงขังลูกเจียวไว้ในหม้อเหรอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อยๆนะครับผม
วันนี้ผมพาใหญ่มาจุดที่ผมเคยตั้งแคมป์พี่
อืม
ผมเคยมากับน้องอ๋อมแล้วทีนี้มันมีชายแปลกหน้าหรือว่าชายปริศนาคนหนึ่งเดินเข้ามาไม่รู้ว่าต้องเจตนาจะขอข้าวกินขออาหารกินหรือว่าเข้ามาทำ ไม่ร้ายไม่ดีกับเราผมเลยไม่กล้าเสี่ยงเลยต้องไล่ออกไปมีพี่ FC หลายคนคอมเมนต์ว่าเขาหิวเขาอาจจะขอกินข้าว
อืม
ผมเข้าใจทุกคนความสงสารมีทุกคนแต่ทุกคนอาจจะต้องคิดเยอะๆว่าคนในป่าไว้ใจไม่ได้ผู้ชายในป่าหรือคนที่เราไม่รู้จักอ่ะห้ามไว้ใจอาจจะเป็นพวกคนชั่วคนเลวหรือพวกสมิงแปลงกายมาก็ได้อันนี้เรายังไม่ไว้ใจอีกอย่างคือผมมากับผู้หญิงคนเดียวมันไม่สามารถเอาเข้ามาในที่พักเราได้ทุกคนนะอันตรายมากๆเลย เอาเป็นว่าเราเอาตัวเองให้รอดไปก่อนทุกคนนะอย่าเพิ่งเอาคนอื่นเข้ามาให้แบบเราต้องระแวง วันนี้ก็จะพาใจไปจุดที่ผมเคยตั้งแคมป์จุดเดิมไม่รู้ว่าชายคนนั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่าทุกคนนะแต่ผมไปรอบสองอ่ะตอนนี้ผมเป็นคนเดียวเนี่ย
อืม
ผมเจอ หญิงสาวซึ่งเขาบอกว่าเป็น คนรักในอดีตชาติของผมตามมาแต่ผมไม่รู้ว่าเขา ใช่จริงๆหรือเปล่าผมไม่เคยรู้เรื่องอดีตชาติทุกคนนะก็ต้องดูกันว่าถ้าเราไปรอบเนี้ยจะเจอเขาหรือเปล่าโอเคทุกคนฝากพี่กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปทุกคนเดินทางกัน
ไป
โอเคพี่ ต้องบอกว่าวันนี้อากาศดีมากแสงแดดแบบออกสวยงามมากพี่นั่นในป่าเนี่ยเรามาขึ้นมา
เช้า
นี่เพิ่งจะ7 โมง8 โมงไงนะ
8 โมง
เพิ่งจะ8 โมงโอ้โหน้ำค้างยังค้างเลยพี่ดูดิ น้ำค้างยังค้างบนยอด ใบไผ่อยู่เลย เช้าไม่เช้าอยู่ดิ นี่ ติ้งอ่ะ พี่สวยงามมากแดดออกสวยมาก ขออนุญาตเช็ดกล้องนะมันเบลอ
ระวังหมูป่า
ใช่ เขาบอกก่อนว่ามีหมูป่าที่
สองตัว
อยู่เพี้ยนพล่านในป่าเนี่ย2 ตัวแล้วก็ดุมากๆทุกคนครับต้องระวังให้ดีเลย
ดูนะป่าถ้า มันอยู่เนี่ยเป็นยุ่งเลยต้องรีบปีนต้นไม้ถ้ามีอาวุธแล้วนะทุกคน
ใช่ ใช่ขึ้นให้ไวต้นไม้อะมันวิ่งไวมาก
มันชนแรกนะ
นั่งมันเหนียวมากเราไม่สามารถสู้มันได้
ที่สำคัญ
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายนี่
ถ้าเราไปพลาดโดนมันชนนะมีหวังไม่แขนขาหักก็ขอหักได้
แล้วมันก็ขุดมันก็ขวิดซ้ำนะพี่นะหมูป่ามันขวิดซ้ำนะ หนักกว่าวัวอีกนะทุกคนนะ หนักกว่าวัวหนักกว่ากระทิงนะทุกคนนะ
ต้องดูมีคนฟันมีฟันเนี่ย
ไม่นะ
มาฟันทางเดียวนะ
ไอ้ใช่กระดังวะ หนานั่งวัวลูกเนาะ
มีคนเข้ามาตรงนี้แน่เลย
ใช่ทุกคน ตอนนี้น้ำแห้งแล้วทุกคนนะน้ำแห้งแล้ว
มันก่อนมามีน้ำเลย
แต่วันที่ผมมาวันนั้นน้ำยังมีน้ำปกติอยู่เลยพี่
แห้งแกกเลย น้ำไปอยู่ช่วงล่างนั่นแทนนะ
อืม
แต่ตรงนี้ไม่มีเลยมันซึมไปใต้ดินอ่ะ
ใช่
แล้วพุดข้างล่าง
เนี่ยอยู่เนี่ยทางขวานี้ เราจะมาดูกันว่าเราจะเจอ ลุงปริศนาคนนั้นอีกหรือเปล่า ซึ่งครั้งที่แล้ว ผม ต้องบอกว่าผมต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนนะ เพราะผมมากับผู้หญิง เราไม่สามารถนำเข้ามาได้จริงๆ
เดี๋ยวรอบนี้นะเจอเขาอยู่ยังไงเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูนะเขามาสองคนไม่ต้องกลัวแล้ว แล้วก็ ที่บอกว่า
แต่เขาดูทำแบบเจนะเหมือนเขาหิวนะ สิ่งเขาแสดงออกมาคือแบบว่าหิวข้าวอะไรเงี้ยอยาก มีอะไรให้กินไหมเขาหิวเงี้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่เนี่ยตรงนี้แหละ
ตอนนี้ก็บ้านคนป่าไม่ปลอดภัยทุกคนนะที่ผมเลยได้รู้ไปแล้ว
อืม
ตอนเนี้ยสองพ่อลูกก็ไม่รู้หายไปไหน ลุงไม้กับน้องหมูนะ
เออ ทุกคนครับไม้กับหมูไม่รู้ไปไหนทุกคนนะแล้วเห็นว่าบ้านโดนรื้อไหมฮะยาย
บ้านตอนกำลังไอ้มันเอาผ้าใบสีน้ำเงินไปเลย
อ่า
มันจะเอาผ้าใบผืนนั้นผืนนึงแต่ว่ากูไปเจอทันก่อน
อืม
แล้วกูกำลังจะ ดูความเรียบร้อยฮะมันโผล่มารอบนึงกูต้องรีบหนีเลย
อืม
เพราะว่ามันมีหอกจะแทงกูกูก็หนีออกมาก่อน ซึ่งคิดว่ามันคงจะ ยึดตรงนั้นไปตอนนี้บ้านคนป่าไม่ปลอดภัยทุกคนนะ
อืมโอเคมาแล้ว
เรา สบายใจอย่างคือคนป่าไม่อยู่งั้นแต่ต้องบอกบาลูนะ
ใช่ แต่หมูกับไม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเอาไปเองหรือเปล่าหรือว่าไง
ถ้าบาลูรู้นะทุกคนเอาตรงนะไอคนที่ทำอย่างนั้นไม่รอดแน่บาลูเอาตายแน่
ไม่รอดแน่บาลู เอาตายเขาอยู่
เอางี้จะต้องรอนี่หรือว่าไง
เนี่ยต้องรอนี่แหละเดี๋ยวจุดไฟก่อนเลยอันดับแรก
มีทำเลดีไว้น่านอนที่เป็นเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับยายจะ
เป็นเงียบ
เริ่มจุดไฟตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะผูกเปหรือเปล่ายาย
สบายเลย
ผูกเปไหม
เขาจะออกมาหรือเปล่าเรื่อง
เออลองดูก่อน
ไปก่อนแล้วกัน
น้ำแห้งแล้วทุกคนนะตอนนี้
ก็ถ้าเจอถ้าเป็นคนดีก็จะช่วยเหลือนะ
ใช่
คนดีคนที่แบบว่าไม่มีปัญหาอะไร
ถาม ว่ากูสงสารไหมกูสงสารแต่ว่ากูมาผู้หญิงคนเดียวกูไม่สามารถเอาเข้ามาที่พักได้ อันตราย เราไม่เสี่ยงทุกคนนะอันตรายจริงๆเราไม่เสี่ยงดีกว่า
เดี๋ยวรอดูกันว่าสรุปแล้วคนที่เล็กเจอเป็นคนดีหรือว่าอะไร หรือว่าเป็นคนอย่างที่กูเจอวะเป็นโจรใช่ไหมบอกวะ
ไม่รู้ว่า
ที่ไปบ้านคนป่า แม่งตอนนี้กูระแวงนะบ้านคนป่ากูไม่กล้าเข้าไปคนเดียวต้องไปสองคน มันจะมาทำท่าขโมยเลยหรือของมันมีกระสอบพืชใบที่มันใส่ของไว้ แล้วคิดเป็นลุงไม้ที่ไหนได้ไม่ใช่มันพกหน้าพกตาหมดเลย
โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขอจุดไฟตรงนี้ก่อน เพราะว่าป้องกันยุงด้วยสัตว์ร้ายด้วย นี่ผมระแวงหมูป่ามากเลยพี่นะ
พี่เงียบมากที่นี่ โคตรเงียบเลย ตอนที่ไม่มีน้ำก็เงียบเลยตอนที่มีน้ำก็ยังพอมีน้ำแบบให้ฟังเสียงอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสนิทเลยอะเด้อแล้วยี่ดู ไม่รู้ว่า ลุงคนที่เล็กเจอจะยังอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่า ถ้าแก ได้กลิ่นควันไฟหรือว่าได้ยินเสียงเราพูดเนี่ย แกต้องมาหาเราแน่นอน
รอบที่แล้วอาจจะตามกลิ่นควันไฟมาเพราะจุดไฟ
ก็มีส่วนนะ
เออ พรุ่งนี้ เราให้น้องชายเรา ชวนพระธิดาไปอันนี้ป่ะ
ที่บ้านเหรอ
ไปที่กระต๊อบที่เราสร้างไว้เนี่ย
อืม ไป แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีทุกคนก็ถือว่าแต่ว่าถ้าคนนั่งก็ไม่เล่นคุยได้ปกติละ
อืม
ขึ้นไปใช้ชีวิตได้แต่ว่าแค่ยังหลังคาไม่มุงขึ้น
อืม
แล้วก็กำแพงยังเป็นรั้วไม้เฉยคนยังไม่ได้มีแบบอะไรไปกั้นแบบให้มันดูมั่นคง แต่ปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยทุกคนนะเพราะว่าเราพระธิดาไม่ใช่เด็กนะ
อืม
ก็โตที่พอที่จะ ประคับประคองตัวเองได้ไม่ต้องกลัวตกทุกคน ได้นะทุกคนเดี๋ยวจะลองให้ น้องชายพาพระธิดามา เราก็อยากให้พี่ FC ดูด้วยพระธิดาเป็นไงจะมีคำตอบในใจให้เราพูดอะไรให้เราฟังเนี่ย
ต้องบอกว่าเราตั้งใจจริงๆนะ ตั้งใจทำให้โดยที่ เรา ไม่ได้หวังอะไรเลย
ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนอะไรกัน
อืม
ที่พวกเขาเคยให้นู่นให้นี่เราทุกคนนะให้ของดีๆเรามา ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้นไม้จะเป็นไงบ้างนะ
น้องไม่ยอมกลับมาผมงงมากคนนะน้องชื่นชอบมากหรือว่าติดใจพระธิดาเมืองบาดาลแบบไม่รู้ เมืองนาคา ไล่ยุงก่อนนะไล่ยุงหน่อย โอเคพี่ ตอนนี้ผมอยากก็
ถ้าวันที่แม่งข้ามคือเป็นนั่งนี่โคตรดีอะแต่มันสูง
นั่งได้แต่มันสูงตกมาก็ไม่รอดหรอกสูงมากพี่ดูทวันดิ
มันสูงเกิน
ใหญ่มาก เดี๋ยวผมก็ใหญ่จะ
น่านั่งมากไม่ก็ ห้อยเปลลงมานอน
รอดูว่า ลุงเขาจะโผล่มาหรือเปล่าเราจุดไฟเนี่ย
อืม
ควันไฟมันขึ้นเนี่ยเขาได้กินอยู่แล้วทุกคนนะ โอเค
ไม่ได้เป็นคนดีก็ดีนะเราจะได้แบบ ช่วยเหลือเขาหรือว่า นั่งคุยเขาเป็นมิตรกันอย่างเงี้ย
ใช่ไง
แต่มาเป็นคนไม่ดีก็ต่างคนต่างแยกย้ายอะไรกันนะ รู้สบายมากอย่างเงี้ย
ตั้งกล้องกันดีกว่าทุกคนนะ
เสียงนกอะไรมันร้องวู้โคตรเพราะเลย
อากาศดีมากเลยพี่ แบบ แสงแดดอ่อนโยนแล้วก็ท้องฟ้าสีคราม ปุยเมฆลอยจางๆ
ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วคนนะอากาศก็จะเย็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆกลางคืนอากาศจะเย็นนะ กลางวันก็จะร้อนหน่อยทุกคนช่วงกลางวันอ่ะ9 โมง 10 โมงเอาแล้วร้อนแล้วทุกคน ผมต้องหาวิธี เอาของคืนจากไอ้โจรคนนั้นให้ได้แล้วก็ถามความจริงมัน ว่ามันได้ทำอะไรกับสองพ่อลูกกันไหม ไม้กับหมูอ่ะ ซึ่ง ถ้าสองพ่อลูกนั้นย้ายออกไปหรือว่าหนีออกจากตรงนั้นไปแล้วปลอดภัยดี ผมก็จะไม่ อะไรนะก็จะรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาหรือเขา บาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยผมจะรู้สึกผิดมาก เพราะผมเป็นคนอนุญาตให้เขามาอยู่เอง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอย่างนี้ทุกคนนะเพราะบ้านคนป่า มันปลอดภัยมานานมากๆนะ
หรือว่าเราพาคนนู้นคนนี้เข้ามาวะเลยทำให้ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เนาะ
ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยบาลูก็ไม่เป็นไรกับลาซูก็ยังดีเพราะว่าคนที่เราสนิทสนมก็คือบาลูลาซูมากกว่านะ เราเจอ ลุงไม้กับน้องหมูแค่ครั้งสองครั้ง ก็ไม่ค่อยได้เจอเลยเพราะว่าเราแค่
ให้ที่อยู่อาศัยเขา
เอาของไปให้เล็กน้อยแล้วก็เราก็ต่างคนต่างใช้ชีวิต เพราะว่าเราคิดว่าเราคงรับภาระแบบดูแลเขาทุกอย่างไม่ไหวทุกคนเราแค่ที่อยู่เขาแล้วก็ให้เขาดูแลกันเองนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาเขามาอยู่หรือว่าดูแลหรือว่าเอาของมาให้ได้เยอะขนาดนั้นทุกคน ให้เขาเอาตัวรอดเองบ้างทุกคนเดี๋ยวเขาจะเคยตัวนะ หวังว่าควันไฟจะทำให้ลุงปริศนาที่ได้เจอจะออกมาหาเราอีกครั้งนะ
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ใครตะโกนเลยเรียกกันเลย ชิลมากในป่านี้
เสียงนกร้องเพราะมากพี่ร้องแบบวิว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 ลั่นป่าเลย พี่ครับ ผมไม่รู้ว่า ลุงเขา คือใครยังไงนะ แต่วันนี้ถ้าได้เจอนะ ผมกับใหญ่อ่ะ จะลองคุยกับเขาดีๆแล้วก็ถามความเป็นมาว่าที่มาที่ไปของเขาว่า เป็นมายังไง
อากาศมันน่านอนนะทุกคน เย็นๆแล้วก็เจอไฟอุ่นๆโอ้โหหลับเพลินมากไม่มียุงสักตัวเลย
ใหญ่ ดูคนเดิมไหม พี่เขามาแล้วทุกคน
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่คนเดิมไหม
เขามาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายกล้องให้ดู ใช่คนนี้คนนี้คนนี้
ตัวเล็ก ใช่คนเดิมเหรอ
ใช่ พี่ เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ลุง จำผมได้ไหม เนี่ยเหมือนเดิมเขาทำเหมือนเขาหิวอ่ะ เขาทำใส่รักมือมันเขาหิวอ่ะใจ เนี่ยคนนี้ถ้ากูมาเจอใครออกมา
ใช่ปะ คนเดิมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ
ไม่ชัวร์
ลุงจำผมได้ไหม
ความปลอดภัยเดี๋ยวต้องพกอาวุธไว้ก่อน
ลุงเป็นใครมาจากไหนพูดได้เปล่า ฮะ
พูดเลยวะ
หาลูก
ลุงปกติใช่ไหมเนี่ย
หาลูกเหรอ
ลูกคือใครลูกคือใคร
ผู้หญิง
ลูกผู้หญิง
ตายแล้วตายแล้ว
ตามมาใครนะลูกผู้หญิง
ตายแล้ว
อ้าวตั้งแต่ตามหาทำไมอ่ะ คือเป็นบ้าปะวะ
ตามหาลูกผู้หญิง
ลูกลุงตายแล้วลุงตามหาทำไมลุงก็ปล่อยวางดิ จะเป็นไรเป็นไรตายอ่ะ ฮะแกบอกอยู่ในหม้อ เฮ้ย หม้อผิวนั้นบอกที่เลี้ยงลูก เดี๋ยวเลี้ยงลูกเจียวไว้ในหม้อหรือเปล่าวะเลย ลุง ลุงขังลูกเจียวไว้ในหม้อเหรอ คนที่กูเจอบ่
ใช่เหรอ
หรือว่าคนที่เป็นพ่อของหญิงสาวคนนั้น
เขาบอกว่าตามหาลูก
แล้วใครทำลูกลุง หมอพี่เหรอ
ตายแล้ว
ลุงหิวไหม ลูกลุงตายแล้วลุงรู้ลุงก็ไม่ปล่อยวางนะลุง
พี่ครับเขาบอกว่าเขาตามหาลูกสาว อย่าระวังระวังเพิ่งเข้าไปใกล้
เอาหินลงก่อนที่ผมกลัวลุงจะโยนใส่ผมเอาหินลงก่อน คืออะไรหินคืออะไรอะตัวแทนลูกลุงเหรอ ลุง ลูกลุงตายแล้วใช่ไหม
ใช่
ลูกโดนขังในหม้อเหรอผมปล่อยออกมาแล้ว ลุงรู้ยัง ลุงถ้าเป็นเรื่องเดียวกันอะผมอะ ปล่อยออกมาแล้วลูกลุงที่โดนขังในหม้อหม้อพีขังไว้ใช่ไหม ผมปล่อยมาแล้วผมเปิดฝาหม้อแล้ว
หาลูกไม่เจอ
ลุงแกคุยรู้เรื่องหมดเลยกูว่าแกเป็นสติไม่ดีแน่เลย แกจะตามกินคอนไฟมากูว่าแกเตรียมพวกกูเนี่ย
เขาลงมาจากด้านหน้านี่คนนะเขาขึ้นมาจากด้านนี้เขาเดินเข้ามาคนนะไม่รู้ว่าที่อยู่เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ลุง มีบ้านที่นี่ไหมมีบ้านไหมบ้าน เอาไงดี กลัวแกสติไม่ดีแล้ว คุณไม่รู้เรื่องตอนนี้แกบอกแค่ว่าหาลูกหาลูกลูกอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ใช่คนเดียวกันกับที่ อยู่ในหม้อที่กูเปิดออกมาหรือเปล่า แต่เป็นผู้หญิงด้วยคนนั้นเนี่ย
ลูกยิงยิง สวยสวย
สวยอีก
พี่ๆครับ อย่างน้อยวันนี้เราก็รู้ความจริงบางอย่างคือเขาตามหาลูกเขานะ ซึ่งวันนั้นที่ผมมาเขาคิดว่าน้องอ๋อมมาคือลูกเขาหรือเปล่า
อืม
มันก็อาจจะมีส่วนนะ
ไม่แน่นะเพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันไง
ใช่
เอาไงเดียวเราช่วยเขาไม่ได้นะทุกคนเพราะเราก็ไม่สามารถที่จะมาฟื้นความจำเขามาทำมาจูนเขาให้มันกลับมาปกติไม่ได้ทุกคนเราไม่ใช่ผู้แพทย์ผู้หมอ เรื่องระบบประสาท
พี่ๆครับ เขากำลังตามหาลูกสาวเขาซึ่งผมกับใหญ่ ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับที่ผม กับใหญ่เนี่ยเคยปลดปล่อยในหม้อหรือเปล่า
เนี่ยกูเป็นถ้าเป็นคนเดียวกันจะดีมากนะคือได้ช่วยเขาอะ
เพราะเขาบอกว่าลูกเขาตายแล้วพี่
โอ้ยเดียวเลยเราช่วยเขาไม่ได้เดี๋ยวตรง
ที่ไหน
ผมไม่รู้ลูกลุงไปไหนตอนเนี้ยเพราะลูกลุงก็ ตายไปแล้วผมไม่รู้ว่าวิญญาณไปไหนตอนเนี้ยลุง
ผู้หญิง
รู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าลุงอยู่ไหน
เอางี้ไหม ผมจะลองใหญ่ต้องถ้าเราจะมีโอกาสสื่อสารกับวิญญาณตอนนั้นอะ เราถามว่า ลุงชื่ออะไรครับลุง ต้องถามก่อนว่าลุงชื่ออะไรเพราะลิงแถวนั้นอาจจะ หรือว่าเขาอาจจะไม่เจอไม่มองไม่เห็นลูกเขาก็ได้ถูกไหม
อืม อย่างที่บอกอะถ้าเป็นพวกนี้กู ถ้าเขาไม่ปรากฏตัวก็จะไม่เจอจริงๆอะ
อืม โอเคพี่ วันนี้ผมก็อยากรู้ความจริงแล้วว่า ลุงเขาตามหาบางอย่างคือลูกสาวเขาที่ตายไปแล้วแต่ว่าความจำเขาอะเหมือนคิดว่าลูกเขายังอยู่
อืม
เขาคิดว่าลูกเขายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยตามหาลูกเขามาตลอดชีวิตเลย จนเหลือรู้สึกว่าจะเป็นบ้าไปแล้วทุกคนนะ
อืมคงเป็นแบบเรื่องที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเรื่องนี้เรื่องลูกสาวเขาเนี่ยทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ เขาไม่ยอมปล่อยวางจนเขาสติไม่ดีจนเขาแบบ เสียสติบ้าไปเลยอะ มาโอเคแต่ผมก็อยากจะปลอบใจลุงเขาแล้วก็ อาจจะนั่งคุยกับลุงเขาก่อนนะ
ใช่
แล้วก็หาของกินให้เขาด้วย
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทุกคนนะ ไป